ตอนแรกผมก็เริ่มต้นจากไม้ครับตอนแรกผมปลูก
เดี๋ยวพี่เอาแช่มันคืนหน่อยสงสารมัน
หมองนี้เด้อ ผมเอาก่อนฟางมาตั้งครับเพื่อทดลอง
เนี่ยตัวนี้มันเก็บออกแล้วเฮาบ่อยากอันนี้เฮาก็ไม่ได้
แล้วก็ปลูกกลางแจ้งเลย แล้วบัดที่นี่ผมว่ามันง่ายเนาะมันได้ขายผมก็เลยมาเห็นโรงเรือนใหม่โรงเรือนใหม่อยู่ได้3 ปีครับแต่พื้นที่เนาะพื้นที่เฮามันบ่
ป้าน ผู้ใดอยากกินเขาก็สิถอดเอานะผู้ใดอยากซื้อเขาก็ถอดเอา
อยู่ใกล้คอกงัวคอกสัตว์จังซี่นะครับมันก็จะบ่มีหมอนมีปลวกปานใดนะครับอยู่ได้3 ปีมาอยู่ค่าก็อยู่ได้ 3 ปีครับการเฮ็ดโรงเรือนคือความกว้างโรงเรือนเนี่ยให้ทำตามผ้ายางและก็ทำตามพื้นที่เราพื้นที่เฮามันเหมาะสำหรับเฮ็ด4
เนี่ย แบบนี้
เมตรกับเฮ็ด4 เมตรคันมันเหมาะสำหรับเฮ็ด5 เมตรกับเฮ็ด5 เมตรแม่นแล้วแต่ผ้ายางเฮาเลยแต่ว่าที่นี่ความ
เขาทำโรงเรือน
จะทำขายด้วยภัย
กว้าง ยาวส่ำใดก็ได้เพราะผ้ายางมันบอกเมื่อกี้มันมีฮอด100 เมตรแต่ปัจจุบันนี้ความสูงโรงเรือนเนี่ยคือยิ่งสูงมันยิ่งดีเนาะ แต่ว่ายิ่งสูงเนี่ยมันก็จะยิ่งทำยากแล้วก็แพงเพราะว่าจังที่บอกผักเพิ่นต้องการแสงอยู่แต่ว่าบ่ต้องการความร้อนมันเลยต้องสูงไงครับคันเฮาเฮ็ดต่ำซ้ำนี่หน้าร้อนลองนึกภาพเบิ่งเด้อครับ
มันจะกระทบผัก
แดดลงมาปุ๊บโอ้โห
มันจะกระทบผักค่ะ
ผักมันจะกระทบผักด้วยตรงเลยผักเฮาก็สิบ่โต
เนี่ยคือพวกนี้เห็นไหมคะหนาห่อเนี่ยมันไกลโพดเท่ากับลดอันนี้ลงให้มันวางต่ำลงอย่างนี้นะคะ
ครับ แม่นครับ
อ่ะลดลงให้มันวางต่ำลงให้มันอยู่ระหว่างผักกับผ่าย่างอ่ะ ให้มันอันนี้ด้วยจริงๆนะ
ท่านรองนี่ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
มีเหตุผลนะเนี่ย
เอาเวลาหนาห่อเนี่ยบ่เราก็ลดลงสักเนี่ย2 3 4เราเหลือไว้4ก็ได้ระวางต่ำๆเพื่อให้มัน
ครับ
ไอ้ระวางความหลังคากับผักให้มันอยู่ห่างกันขึ้น
แม่น ค
ค่ะ
ือความสูงนะครับเนาะเพราะฉะนั้นยิ่งสูงยิ่งดีแต่ยิ่งสูงมันยิ่งแพงแต่ไม่ควรที่จะต่ำตรงกลางไม่ควรที่จะต่ำกว่า3 เมตรขอบขอบไม่ควรที่จะต่ำกว่า2 เมตร 50ครับบัดที่นี่สั้น ว่างกองแล้วแต่เฮ้า
ที่เขาเห็นสำนีคือมันบ่ต้องก้มบ่ปวดเอวไง
การเฮ็ดสั้นก็เฮ็ดได้หลายแบบ เฮาก็เฮ็ดคลิปไว้หมดแล้วคือกัน เฮาสิเอาก้อนหินมาตั้งตรงก็ได้แล้วก็ เอาหยังก็
เอาไอ้นั่นเห็นไหมนั่นเหมือนที่เฮ็ดอันนั้นน่ะ
ซีเมนต์มาย่าแล้วก็ตั้ง จังซี่ก็ได้เพียงแต่ว่าแบบนั้นมันสิปรับขึ้นปรับลงบ่ได้ครับ
ไม่เหมือนนั่นไงเหมือนที่เราทำค้างฟักทองนั่น
นะครับมัน
ค่ะ
สิปรับขึ้นปรับลงบ่ได้ นะครับแต่ว่าผมเฮ็ดแบบนี้เพราะว่าผมแค่เอาก้อนอิฐมาวางตั้งไว้
ก้อนเท่าไหร่หันขายบอกก่อนอีก
เนาะ
ขาย
เอาเองก็ได้
ขาย
คุณหมอสิขนจากศรีสะเกษไปยโสบ่
เอายาไปส่งไง
ว่าอันนี้มันปรับได้เห็นบ่ครับคุณหมอ บัดที่นี้เฮาสามารถที่จะเลื่อน เป็นระดับได้เลย
เราอยากได้ขนาดไหนเราก็ตั้งเอา
บัดที่นี้การลงทุนผมเคยคำนวณมาให้แล้วอยู่พอๆกันเลย และที่สำคัญก็คือเฮาเคลื่อนย้ายได้โดยที่ก่อนมันบ่แตกเฮาสามารถนำไปใส่ประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วย
นี่กลัวมันเคลื่อนใช่ไหมถึงหนีบไว้แบบนี้
แม่นครับนี่คือแบบบ่ให้มันเคลื่อน ก็เลยเอาอันนี้มาต่อไว้ซื้อ
เล็กจักนิ้วนี่
เหล็กนิ้วคูณนิ้วครับ
นิ้วคุณนิ้ว
แม่นครับ